ไปช่วยโลกเร็วเอเลน
โอ้ยพาเธอลงดำน้ำไปดูปลา
เฮ้ยพวกยูอ่ะเราก็เหลือกันอยู่แค่เนี้ยเนี่ยมีน้ำใจช่วยกันกดลงกดไลค์ถ้าดีมากหน่อยก็ donate หน่อยเนี่ยได้คลิปเนี่ยคุณแล้วก็เหลือกันอยู่แค่นี้แหละคือเราก็ ขอบคุณสำหรับ donate สิบบาทครับ คือ เดี๋ยวเฮียอะไรด่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว what the fuck มาเลย <laughs> อุ้ยมันตาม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  เอาไงดีเอาไงดีชนมันชนและนี่ก็เป็นแท็กซี่ของผมนะครับคือผมเพิ่งไปสอบใบขับขี่มาแล้วผมก็ไปรับอ่า โอเคนี่ taxi driver ขึ้นแล้วไปดูกันว่าเราได้ <laughs> ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยขึ้นมาขึ้นมา โอเค
Come on, sugar, I got tricks to see.
เอา station hospital What the fuck crazy diamond เรามีบริการพิเศษไว้ลูกค้าเราจะเป็นบริการส่งไว ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับอย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย
อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่ง
เอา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  ปลอดภัยแน่นอน มั้ง ถูกแล้วถูกแล้วเอาอุ้ยชนคนตาย ไม่ได้เจตนาเอาลูกค้าไม่ขึ้นเลยเอาลูกค้าไปแล้วเอา เฮียอะไรน่ะ เฮียอะไรน่ะ creeper ขี่มอไซค์ กูเจอคลิปเอาเอาไอ้เหี้ยกูค้างเลยเอา เอาไอ้เหี้ยกูเกม crash ไปแล้ว โอ้ยผู้โดยสาร creeper เอาแมน เอาเอา เอาเอากู bug เหี้ยอะไรเนี่ยเอา มาครับคุณ creeper ไปไหนเอ่ยอุ้ยไปตรงนี้เลยอะชายหาด ได้ครับ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วคุณลูกค้า
โอ้ยสัตว์นรก
ใกล้ถึงแล้วคุณลูกค้าใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเฮ้ย อยู่ไหนวะ เอาลงลงลงฝั่งไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย creeper ว่ายน้ำได้ป่าวะ creeper ว่ายน้ำได้ไหม เอา <laughs> creeper กูเหี่ยวเลย <laughs> ครับมาครับลูกค้าลูกค้าเฮ้ยลูกค้ามาแล้วรายต่อไป <laughs> ไปไหนอะเจฟเฟอร์สันโมโทโมเทลเฮียอะไร แล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วนี่ไงจะถึงแล้วจะถึงแล้ว นี่ไงถึงแล้ว อะไรวะสิบสี่บาทเงาไง อุ้ย มันทำอะไรกูอะเอ้าเฮียอะไรเอ้ากูขยับไม่ได้เอ้า ไอ้เฮียมันหยุดเวลา เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยเอาเอาทุกอย่างหยุดหมดเลยเอ้าเฮียอะไรอะมันทำอะไรอะเฮียมันทำอะไรกูไอ้เฮียมันจะเล่นกู เฮียอะไรเนี่ย
ทำใจให้เป็นเพชรแท้ไม่แพ้อะไร
เฮียอะไรเนี่ย เอาเอาเอา
The fuck? ทำใจให้เป็นเพชรแท้ ไม่แพ้อะไรสักอย่าง
อะไรเนี่ย
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันทางจะไกลหรือ
เกิดมากูไม่เคยเห็น creeper ปั่นจักรยานเลยเว้ย
ปั่นปั่นจักรยาน
เอาอะไรเอา ปีบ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  ไอ้เหี้ยเอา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  ตามไปดูแป๊บเอาเอาชน creeper เฮ้ยชน creeper เอา เอาเอาวุ่นวายจัง ทุกคนผมว่ารู้สึกว่ารถอ่าแท็กซี่ธรรมดามันไม่ work เว้ยทุกคนอ่ะ เราต้องใช้นี่ตีตุ๊กตุ๊ก โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ แล้วมัน กี่ตัวเนี่ยโอ้โห อะไรอ่ะ แล้วมากี่เหี้ยอะไรอ่ะโอ้โหแล้วตัวยังใหญ่ ไปไหนวะ ดูก่อน โอ้มาอยู่ตรงนี้มีบริการส่งไว เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยจะถึงแล้ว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 จะไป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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยลบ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  ไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย Siren Head กูกิ้งเลยเอา เฮ้ยมันจะพังไหมเนี่ยโอ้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 ยลงน้ำลงน้ำลงน้ำเดี๋ยวเอาเอาเอาไม่นะอ่ะลูกค้ารายต่อไปกูต้องได้เงิน
โอ้โอยพาเธอลงดำน้ำ
มา เฮีย
โอ้โอยพาเธอลงดำน้ำไป
ไดโนเสาร์เหรอมามาขึ้นมา ไปไหนวะเนี่ยเบอร์เกอร์ช็อตไดโนเสาร์เขากินเบอร์เกอร์กันเหรอวะ ร้านอยู่ด้านบนด้วย อุ้ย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  อุ้ยจะลวกจะลวกจะลวก และหัวมันก็ทะลุสะพาน เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ขึ้นไม่ขึ้นโอเคไปไปไป ติดไฟแดง
โอมสิทธิเท้าฟื้น
ถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอ้ อุ้ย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 สิบวิไม่ไม่ เจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งไป
จะออกไปแต่ขอบฟ้า
ส่งใครไม่เคยได้เลยเหี้ยเฮ้ยได้ เอาไปแล้วไม่ มา
ตอนนี้ผมก็เหงาอยู่นี่นาแค่อยากจะเจอโอ้โอ้ยแค่โอ้โอ้ยพาเธอลงดำน้ำไปดูปลาดูปลาดาวมา
ไปไป อะไรอะมาม่าซีนีม่า ปลาบินเลยสัตว์ โอ้ย โอ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วถึงเมื่อใครมันมาหาเรื่องอีกเนี่ยโอ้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 ย จะถึงแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ไอ้เหี้ยตุ๊กตุ๊กแบกปลาเหี้ยอะไรเนี่ย จะถึงแล้วอีกนิดเดียว ไป ไป เย้สี่สิบเอ็ดบาท
A few moments later.
แล้วแมปเป็นเหี้ยอะไรไม่โหลดวะถ้าใครละ เหี้ยเอเลนไอ้สัส ไปช่วยโลกเร็วเอเลน โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วมันหมุนอะไร โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเวียนหัวกูเวียนหัว จะถึงชายหาดอยู่แล้วไป ไป โอ้ยโอ้ยกูเหนื่อยวะ โอ้ยไม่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  โอ้ยเล่นกู ลูกค้าอุ้ยลูกค้ามา
Capibara, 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 capibara.
ปีบาลากะปีบาลา
จากวันนั้นวัน
ไปกันเลยโรงพยาบาล แล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วนี่ไงเฮียอะไรล่ะเอาเซ็กกันเหรอจะถึงแล้วจะถึงแล้วนี่ไงนี่ไงขึ้นมาแล้วโรงพยาบาลคาปิบาร่า สิบสองบาทต้องเคลียร์กันหน่อยแล้วมึงอะว่าไงจ่ายเพิ่มไหม
Put dust in my weed.
อุ้ย
Five minutes later.
Fuck you.
เอาไอ้เหี้ยคาปิบาร่าเอาอะไรเนี่ยเอา what the fuck เดี๋ยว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 
Hey, you can't jack me.
เฮ้ยกูจะไปส่งรถเหี้ยเนี่ยกูจะขับรถ ไอ้เหี้ยกูโดนคาปิบาร่าลุมคาปิบาร่าเพียบเลย
You ain't having
อุ้ยอุ้ยมันต่อยกูเอา เหี้ยอะไรคาปิบาร่ากัดเอา เอา อะไรวะเนี่ยกูไปทำอะไรให้เนี่ยเฮ้ย อย่าเอา เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ ไม่ให้ขับใช่ปะ รู้จัก creeper เปล่าฮะ ไอ้เหี้ยไม่ตายด้วย what the fuck เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โอ้ อะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยิงรัวๆเลยเอา what the fuck อุ้ย
You want this to get ugly?
อุ้ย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 มันลุมกัดกู โอ้โอ้โอ้ โอ้ เออเออเออ ไอ้เหี้ยไม่โอ้โห ช่วยกูด้วยกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว กูกลัวแล้วไอ้เหี้ย กูเหยียบเอามีเสียงตายด้วยเออต้องตายแล้วแหละสักตัว เออ เออมันมันดึงกูลงมาไอ้เหี้ย ให้กูเล่นไงเนี่ยไอ้เหี้ย เดี๋ยว มันเอาอีกแล้ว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 เดี๋ยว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  เออเหยียบเหยียบเหยียบเออ เออยิงยิงโอ้ยโอ้ยรถถังแม่งก็ทำอะไรมันไม่ได้ อ่ะงั้นปืน ปืนแม่งก็ไม่ได้ระเบิดก็ไม่ได้ เลื่อยคาได้เอา